เอาเบิ้งผู้ใดสิชนะเอา เอาเบิ้งคักๆเอา ใครสิชนะเอา เอาคักๆเบิ้ง เป็นยังไงโอ้ แน่นอนนี่ลีวะ โอ้ทีมงานเอวท่อง นี่ล่ะทีมงานเอวท่องเพชรวังหินนะครับ มาเล่นรถเกี่ยวเป็นยังไง ตากแดดหน้าดำบ้าวะเนี่ย เขาจับเวลาบังไฟกะให้แต่เขาด่า มาซื้อรถเกี่ยวเขาไงเขาด่าอีกเป็นตัวเขามือนั่นมือนี่สิไปให้เขา ไปนัดเขา มือแรงมือแรง มันจักแรงแล้ว สิลงให้แต่เศร้าแต่เศร้า มันบ่แมนเป็นตัวเขาตัวเก่งคือรถเกี่ยวนี่แหละตัวเก่ง ตัวเก่งก็คือรถเกี่ยว เฮ้ย ฮะ เอาเบิ่ง แน่นอนอีหลีว่ะหน้านี่ หน้าสามไร ลงเจ้าเดียวเลย คักอีหลีว่ะ โอ้ อ๋อเขาจะส้นดากันแล้ว โอ้ทั้งคุณเก็บไม้ เอาไม้ออกก็เลยซ่า ต้องลงสองคันเนาะพี่น้องต้องเข้าใจนะครับเพราะว่าหน้า หน้ามันลมนะครับเพราะว่าเป็นลอกหน้าดินออกลอกลอกหลายเติบนะครับแต่เพิ่นลอกหลายปีแล้วละแต่ก็ลงทุกปีนะครับลงทุกปี ลงทุกปีแต่ว่า กะกันไว้เนาะปัญหาปีใดมันโลมนะครับพี่น้องแต่ก็มีโลมอยู่นะปีนั้นปีนั้นโลมอยู่ แต่กะขึ้นได้นะครับเพราะว่าดึงกันเนาะ ว่าดึงกันซอยกันนะครับ เพราะว่านี่แหละ ย่ำ เฮ็ดรถเกี่ยวมันต้องเบิ่งกันย่ำนี่แหละพี่น้องต้องเบิ่งกันย่ำนี่แหละ อย่าสิไปหนาบูดหนาบึ้งใส่กันนะครับ ต่างคนต่างฐานลูกค้า บ่คือกันนะครับ ส่วนของผมนะครับผมบ่ได้มาเลี้ยงเฮ็ดงานมาได้บ่ได้มา ซื้อรถเกี่ยวมาแย่งฐานลูกค้าผู้ใดนะครับ กะลูกค้าเพิ่นผมก็บ่เคยไปถามนะครับนอกจากว่า เพิ่นให้ไปเกี่ยวให้เนาะพี่น้อง ก็ต้องเบิ่งกันนะครับต้องเข้าใจกันนี่ล่ะย่ำจังสี่เฮาต้องได้มาร่วมกันคือเก่านะครับโลกมันกลมนะครับโลกมันกลม อ่ะ อาจจะมีลมนะครับลมปูใส่น้ำส่วนหนึ่ง อันนี้ยืนส่วนหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นเอาเขายืนก่อน เพราะว่าบ่ให้เขามันไปปนกันนะครับ เดี๋ยวเขามันสิไปปนกัน อาจังไดก็อย่าโยกแห้งหลายเด้อ เอาพอดีพอดีเนาะ จะโยกแห้งหลาย เพราะว่ามันสิอันตรายนะครับ มันจะเกิดอันตราย โอ้แล่นำก้นกันเลยวะ แน่นอนนี่ดี อ่ะแยกทางกันครับ <laughs> แยกทางกันแล้ว เออ เอา ไปยังไหนผู้หนึ่งไปทั้งคุณผู้หนึ่งมาทั้งพี่เอา เพราะว่าหมองหันบ่มีเขานะครับ เป็นดินเอือดเนาะ เป็นดินมีกรด ดินกรด ดินกรด คันบ้านเฮาก็เอิ้นดินเอือด เขามันบ่เกิดนะครับ เอา ไปเบิ่ง โอ้สมุนมาไล่หนูหลายคักเลยสมุนนี่ แน่นอนนี่ลี แน่นอนนะ โอ้สิไหล